อตอนนี้ไปเราทุกคนตั้งใจที่อุทิศส,ส่วนกุศลทีทางบุญญาพล,ลังผลบุญไดที่พระเจ้าทั้งหลายได้เป็นแล้วณโอกาสนี้พระเจ้าทั้งหลายขอทิศส่งลนี้ให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายที่เคยร่วงเกิดมาแล้วแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอเจ้ากรรมในเวรทั้งหลาย จงโมทนารสุนีขอจงขอศิกรรมให้แกาา่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้ราบเท้าเข้าสู่พระทิพพานและข้าพเจ้าทำลายขอที่ส่งสนี้ให้แก่ที่พระเจ้าทำลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าและที่พระเจ้าทำลายผู้สาคนอภิภพและพยาญมราชขอที่พระเจ้าทำลาย และพญายมราชจโมทโทนาโสตุนีขอจองเป็นสกีริยานในการบำเพ็ญกุศลของพระเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิดและขอที่สโสตนีให้แก่ท่านลลายที่วงรับไปแล้วที่สเสวยความสุขด,ดุจดีสเสวยความทุกข์ด,ดุจดีเป็นญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีขอท่านาหลายจโมทโทนาโสตนี เพื่อได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวข้าพเจ้าจยากเพื่อได้รับนาการปฏิทินนิริทษผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มาเป็นแล้วโอกาสนี้ขอผลบุญน,นี้จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันน้เถทด